เขาแล้วมันก็
มานั่งนี่เขา
อ้าว
มาแม่ไทยที่เราเบา
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
คั่ะค่ะสวัสดี
บ
FC สุขุสุคนเนาะค่ะหลังจากรำถวายปู่เสร็จแล้วเนาะค่ะก็เลยขึ้นมาหอก็สิมาสรุปตัวเลขตัวเบอร์ ให้เป็นแนวทางนะคะ คือแม่ครูคำนวณได้ก็คือมาเจ็ดกับมาสอง
มาเจ็ดกับมาสอง
ของเสียจวนมาหานะคะ มาเจ็ดกับมาสองของเสียจวนมาหาสำหรับเลขหางประทัด904
904
57ค่ะ57ก็อย่าลืมนะคะ57ถ้ามันเข้าเลขเจ็ดแม่ครูก็สิเป็น9 7ดึงใส่เนาะแม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
70เนี่ยเสีย แล้วก็เลขเสียจวนคันมาหาก็57ตัวเดียวเลย ค่ะ57แต่ว่า57นี่570บ้านเลขที่แม่ครูเนาะ
สำ ครับ
หอปู่นี่แบบ970จังซี่นะคะ
ครับ
ที่นี่พิจารณา570 970นี่ล่ะ ภายในนี่แหละแม่ครูคิดว่า แล้วก็มีตัวเลขที่ปู่เราเว้า ยอดเจดีย์รุ่น19เราว่ายอดเจดีย์รุ่น19 19 16ก็ตัวเดียวกันนะคะ
ครับผม
เรียกทีมว่าได้ที่ทีมว่าได้ที่แน่ๆเรียกปู่ก็สิมี17 19 97นะคะ17 19 97 10กรกฎาคม16นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ที่นี่พิจารณาแต่ว่าสำหรับมือนี้นะคะมือสันวันดีวันที่16วันที่16กุมภาพันธ์2569 FC สายบุญหลายผู้หลายคนนะคะเพิ่นร่วม เฮ็ดลงทานค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอให้เพิ่นสุขเพิ่นหมานให้ร่ำให้รวยอยู่ไกลเพิ่นได้เพิ่นก็
สาธุ
มาผู้อยู่ไกลก็ส่งใจมาส่งปัจจุปัจจัยมาหอยมาแขนนำเด้ว่าสั่นสลองเจดีย์นะคะ
ครับผม
ค่ะให้ว่ามื้อนี้ก็มีงานนะคะมื้อสุดท้ายคืนสุดท้ายวันที่16แก่นนครบันเทิงศิลป์ให้ว่า3คืนแม่ครูเป็นเจ้าภาพทุกอย่างนะคะ
ครับ ครับผม
อยู่ในบริเวณวัดนั่นก็จะเป็นรถเคน ปู่อยากขี่อีกไหมเยี่ยม
อืมปูจะขี้อีก
ปู่ว่าอันพ่อคือขี่ดีคือเอาขึ้นต่ำแถวสั่นคือเอาขึ้นสูงๆโอ้ยอย่าว่าดอกปู่มันสิอัน
เออ
เพิ่นเบือนขึ้นแน่เพิ่นให้ใส่กางเกงแล้วเพิ่นก็เบือนขึ้นบัดนี้ระวังสิล่ะปู่บ่ได้สลองง่ายดอกคันพระใหญ่บ่แล้วเอาจังซี่พ่อสิให้สร้างห้องน้ำก่อนว่าซั่นแล้วก็เอารถเคนมาให้พ่อขี่
เออ ครับ อื ม
ฉลาดฉลาด
<laughs>
สร้างห้องน้ำยัง
เพราะว่าห้องน้ำมันแล้วเร็วเด้
เออ
แล้วก็สลาดว่าพวกนี้พากันหัวว่าซั่นพวกกันนากน้อยพ่อสิขี่รถเคนอีกว่าซั่นสิขี่ไปโปรยเงินบัดนี้สิเอาใส่เป็นถังว่าซั่นน่ะ
คนยาก
แล้วว่า
เมื่อวานนี่คันได้ป่วยอยู่นั่นน่ะหน้าหานก็สิคักเนาะ
เออคันอยากขี่อีกก็บอกโลดงวดนี้หั่นดอกสิพาโปรยอะนะสิขึ้นสิขี่รถเข็นโปรยเงินนะเพิ่นโปรยอันทานเพิ่นโอ้เพิ่นม่วนหลาย
แล่น
ได้ขี่คือขี่ดีแท้แล้วว่า
แล้วปู่เราก็เว้าดีเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นใจบุญสุนทานบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเพิ่นสิถูกเด้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมีแต่มีหยังนะปู่เราเว้าไปช่วงที่แม่ครูโปรยเงินน่ะเออ
เออ แม่นบ่ อืม แฮ่งเฮ็ดแฮ่งได้ติเพิ่นว่า
สะออนปู่เราเว้าอั่น ช่วงที่แม่ครูกำลังโปรยเงิน
โปรยเงินโปรยทานไปว่าติ
ครับโปรยลงมาถึงผ้าขนหนูก็โปรยลงมาให้นะครับโอ้ครับ
ค่ะ เทิงผ้าขนหนูของคุณนั่นอิหยังก็
คุณอิหยังก็เกวัน
สัตว์สายผู้สัตว์สาย
เออ ครับ
อ๋อมัชชิมา
เออมัชฌิมา
มัชฌิมาผู้สัตว์สายขอบคุณหลายๆด้วยค่ะปู่เพิ่นจองผ้าขนหนู
ครับผม
เออแม่น
พ่อสิเอาไปโปรยว่าซั่นเนี่ย
มันก็น่าเชื่อเดิ
มาทันเนาะ
ที่แรกยิ้มวันสิมาบ่ทัน
ผู้สิเว้าไปนะ
เออ
พูด
พอดีย่างลงหอไปแล้วมาส่งพอดีถุงบักใหญ่
พูด
เออปู่ก็ทักว่าพ่อสิโปรยฮอด
พูด
อืม
ผ้าขนหนูผ้าขนหนูเขาเจ้าก็ม่วนว่าซั่นเนาะเทิงโปรยทาน
อืม
FC เอามาน่ะเป็นกะลังกะลังน่ะไปโปรย
ครับ
ค่ะโอ้ได้บุญ
คุณจิดาภาก็เป็นอันผู้อันรถยกคนเนี้ย
เด
ได้บุญ้เออคุณจิต
<laughs> ยกก็คือ
เออเทิงรถยกเพิ่น
โอ้เจ้าภาพเคน
จะหารถเข็น
ถวายเจ้าภาพเคน
เจ้าภาพเคน
แล้วก็มีเพิ่นเป็นเจ้าภาพอันชัด
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเฮาร่วมกันนั่นล่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นปัจจัยน้อยหลายนะคะเฮาก็เฉลี่ยกันค่าหมอร้องหมอลำ3มื้อ3คืนค่าหนังแม่นหมดนะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังภูมิใจนะคะภูมิใจที่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วมันมีภาพที่สวยงาม
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มีแต่ FC ปลื้มปิติใจนำเพิ่นบ่ได้มาเนาะค่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นดีใจเพิ่นโอ้
เสียงโทรศัพท์ดังแป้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 ง
ดีใจคัก ค่ะ
ขึ้น
ให้ว่านี่ล่ะ บางสิ่งบางอย่างเฮาบ่คาดฝันว่าสิได้คือแม่ครูบ่คาดฝันเลยค่ะวันที่ 1น่ะค่ะปู่ว่าให้มันทันเด้อ1วันเอียงก็เดือนกุมภาต้องฉลองให้ทัน มันบ่ทันปู่เอามีนาพุ่นล่ะมันบ่ทันแล้ว ผู้ใดว่าบ่แล้วพ่อไปตรวจแล้วหมดแล้ว มันแล้วแล้วแต่เงินสิฉลองนี่เพราะว่ามันเป็นล้านพุ่นเด้แม่ครูว่า บ่ยากคันสิฉลองพ่อสิจัดให้แล้วว่าโอ้ยอย่าว่าเถอะปู่มันบ่ทันเฮ็ดได้บ่ทันเอ้าคันพ่อให้ได้ก็สิเฮ็ดบ่แล้วว่า
ก็คือฝากคนหนูว่าสิมาทันบ่
นี่ล่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างเฮ็ดให้แม่ครูเสียคักเสียหลายอย่าง
ปู่บอกว่ายิ้มไปแก้ไม่พอได้ยิ้มไปแก้ไม่พอได้
ตั้งแต่เรารู้จักแล้วว่ามา
ครับบ่รู้จักว่ามา
เพิ่นรู้จักว่ามาแล้วพอดีลงหอไปตอนปู่เว้าว่าสิเอาผ้าขนหนูแม่นบ่
ครับ ครับผม
ก็มาเลย
มาครับผมโอ
ที่แม่ค้รูอธิษฐานเนาะค่ะเว้าอีหลีเว้าออกจากจิตจากใจเมื่อแม่ครูไปลำอธิษฐานอยู่ห้องกับเฮียนสองคนบัดนี้อยู่ห้องพักเนาะไปลำ เรื่องนี้ม่วนปู่ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นซะ <laughs> อันมาให้ได้ถอบ่มาลูกเน้นบ่ได้เน้นบ่ได้ปู่ซอยแหน่คันปู่สิให้จัดการจัดงานอีหลี
ครับ
29กับ04ว่าซ่านบอกสองตัวนั่น
อื ม
บัดนี้แม่ครูบ่สามารถว่าสิไปลงซองใช้ได้
ครับ
แม่ครูก็เลยลงกลุ่มนะคะขอให้มา04แล้วก็29เห็นว่าลงเฟซแม่ครูก็ลง
ครับ
แม่ครูไปหยิบจับปูไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้29น่ะ10ใบมือเราไปหยิบ
ครับ
พอสิหยิบเองแล้วบัดที่นี่มาตรงกับรถพอสมจิตแม่นว่า
ครับผม
629เข้าทั้ง3ตัว
อืม
แม่ครูพอดีออกแล้วพอยายสมจิตนอนเกียกรถอยู่ <laughs> มันดีใจหลาย
<laughs> ครับ
เพราะว่าคืออธิษฐานได้คักหั้นนะป๊าดปู่สำเร็จแล้ววันนี้แม่ครูก็โทรศัพท์เลยบัดนี้ รู้จักว่าถูกแล้ว เอาจังได๋ก็เงินก็บ่ได้ไปคืนแล้วไปโทรหาเคียงเสียงเวทีอิหยังอันวันที่นั่นเลยก็โทรหาหลวงปู่เพราะว่าบัดที่แรกแม่ครูว่าสิจัดบุญเดือน3ให้เพิ่นวันที่15แม่นบ่
ครับ ครับ
บัดที่นี่บ่ทันดอกปู่ เลยหามื้อใส่เป็นวันที่14แม่นบ่14วันวาเลนไทน์พอดียก ยอดชาร์จแม่นบ่แล้วก็15เชยใส่กันเลยแล้วก็16ก็คือแม่ครูรับเป็นเจ้าภาพพร้อมกับ FC ร่วมบุญมานะคะขอให้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะขอส่งผลให้ FC สุผู้สุคนที่ร่วมบุญมาขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนเด้อสะค่ะสา
สาธุสาธุ
ธุ ค่ะดีใจหลาย
พวกคุณชมบางอ่อนก็คือสิได้บุญหลายดอก
สมบังอ่อนก็คัก
เฮ็ดน้ำปานะเนาะครับ
เฮ็ดคักเพิ่นนี่ก็ได้
บ่ได้กินเบิดคืนครับผม
เพิ่นบ่ได้เด้
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ถือเด้
อืม
แต่ว่าเพิ่นมีใจเป็นกุศลนั่นคุณอ่อนอนงเคมีอยู่
ครับ อ่า
นอร์เวย์
นอร์เวย์ครับผม
ค่ะเพิ่นฝาก นาคน้อยเฮ็ด
แม่นครับอืม
เป็นตัวแทนให้แล้วก็ทีมงานเฮาซอยกัน
ครับ
ก็สิเป็นน้ำปานะและปัจจัยให้ว่ารวมทุกอย่างซึ่งอันบายสีเนาะค่ะชุดบายสีใหญ่
ครับผม ครับ
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ FC เฮ็ดมาผู้ละคนก็บ่มีเงินเนาะเยี่ยม
แม่น
เพิ่นสะอ่อนและอนุโมทนาสาธุบุญไปนำเด้อ
คือว่าซอยปู่ได้หลายเลยครับ
แม่อย่าลืมพุทธปลุกเสกพุทธาภิเษก
โอ้พุทธาภิเษกแม่น
เขาบ่ได้เรียน
เหรียญนะคะสำหรับเหรี
ของเงินเนาะ
ยญปู่ตาสิเป็นปู่หลังแตกกับ ปู่ฤาษีหลังแตกปู่ทำพระเนียงของเฮานั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แล้วบัดนี้มาปลุกเสกมื้อคืนวันที่14เพิ่นสวดมื้อหมดคืนให้ว่าผู้ใดอยากบูชานะคะก็ทักมาทางยิ้มได้แตงโมได้ข้อเขียนเผยแอทั้งเอกทั้งวันทั้งหนักน้อยทั้งขาเหียนผู้ใด สื่อสารผู้ใดได้ ก็ทักไปเนาะค่ะเนาะก็บ่เหรียญหลายดอกอันเหรียญทองแดงของอัน
ครับผม
ผู้ชีพขาวมันบ่
ครับผม
เหรียญบ่ล่ะ
FC ถามราคาเท่าไหร่
ค่ะจังบอกกันเนาะ
เดี๋ยวค่อย
จังอันนั้นกันจังจะทักมาทั้งยิ้มทั้ง
ครับผม
พอเขียนเผยแอเนาะค่ะเนาะค่ะบูชาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแม่ครูก็ได้ อิหยังก็อันขี้เพิงแท้ติดตา
อ๋อติดตา
ครับ
แล้วก็คุณศาสตร์สุดท้ายเพิ่นบูชานะคะ
ชาติสุดท้าย ครับ
คำว่าบูชานี่เพิ่นซอยทางวัด
ซอยด้วยใจนะครับ
ค่ะเพิ่นซอยมา
ครับผม
40,000ค่ะคือขอบคุณหลายๆคุณศาสตร์สุดท้ายด้วยค่ะเด้อสาธุให้เพิ่นโชคหมาน
ครับผม สาธุสาธุครับ
ค่ะมีแต่แนวดีๆมาให้ ทุกอย่าง
<laughs> ครับเป็นแนวดี
ค่ะเพิ่นเอาฮอดป้ายทะเบียนรถมาฝากพร้อม
ๆครับผม
ค่ะป้ายทะเบียนรถเพิ่นก็63โอ้ยอิหยังก็ 4365
4365ครับ
4365
ทางหน้าปู่ว่ามันสิออกทางหน้าอิหยังทางหน้าน้อน้ออิหยังก็
หนึ่งครับ
หนึ่ง
น้อหนึ่งน้อจอแปลว่าหยังปู่ว่าน้อจอก็เป็น17ซั่นตัวจั่งซั้นแล้วว่า
โอ้ครับผม
นอจอน่ะ
ครับ
นอจอ
ทะเบียนทางหน้าเพิ่นนอจอ
โอ้นอจอ17โอ้แม่นอีหลีอะเนาะ
17
เออ
แม่นอีหลีแต่เฮาละตีบ่ออก
นี่ถ้าเราตีบ่ออก
ค่ะ เพิ่นก็ร่วมบูชาให้ว่าเพิ่นบูชาขี้ผึ้งแท้นั่นนะแม่ครูก็เลยเก็บไว้ให้เพิ่นอันหนึ่งเป็น
ลูกหลานปึกดิป่วย ครับ คันมีทุนหลายตีปองอยู่
<laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มทุนหน่อยเด้อ FC
เริ่ม
ทุนหน่อย
เด้อแม่ครูสิเน้นให้มื้อนี้ล่ะ
เออ
เอาฟังเสียงปู่บัด
ครับ
ตีก็บ่ค่อยถือ
ตีบ่ถูกดอกว่าเป็นปู่
เออ ก็